ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่ออก ออกไม่สุด ติดขัด ไม่พุ่ง ยืนเบ่งนาน ปัสสาวะเล็ดควบคุมไม่ได้ มีเลือดออกมาปน
ถ้าเกิดว่าเรานะคะมีอายุเนี่ยมากกว่า 40 ปีขึ้นไป แล้วเริ่มมีอาการนะคะที่เราเนี่ยมีปัสสาวะนะคะติดขัดนะคะปัสสาวะไม่พุ่งไม่สุด หรือว่ากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ในช่วงกลางคืนนะคะ เราอาจจะมีต้องตื่นขึ้นมาเพื่อปัสสาวะนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเลยนะคะ เราเนี่ยอาจจะกำลังเป็นโรคต่อมลูกหมากโตอยู่ก็ได้ค่ะ นะคะ โรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยนะคะเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้โดยทั่วไปเลยนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายนะคะของคุณผู้ชายเนี่ยนะคะมีการผลิตอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะคะ และถ้าเกิดความไม่สมดุลของการผลิตฮอร์โมนตัวนี้นะคะ มันก็จะสามารถกระตุ้นทำให้ ต่อมลูกหมากนะคะ มันโตขึ้นโตขึ้นท่อปัสสาวะของเราก็จะถูกเบียดนะคะทำให้ปัสสาวะของเราเนี่ยไม่เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่เป็นไปตามปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเราเนี่ยมีอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็พบแพทย์นะคะสำหรับการรักษาโรคต่อมลูกหมากโตในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีการใช้ยานะคะ แล้วก็การผ่าตัดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ ด้วยการรับประทานนะสารอาหารจากธรรมชาติ ซึ่งในงานวิจัยนะคะหลายๆ ครั้งเนี่ยเราพบว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยนะคะรับประทานถั่งเช่าเป็นประจำนะคะ ถั่งเช่าเนี่ยมีความสามารถนะคะในการปรับสมดุลฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงก็ตาม ตัวถั่งเช่าตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถที่จะควบคุมนะคะขนาดของต่อมลูกหมากได้นะคะถ้าเกิดว่าเราทานเป็นประจำนอกเหนือจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะรับประทานไลโคปีนนะคะหรือสารสกัดจากมะเขือเทศร่วมด้วย ตัวต่อมลูกหมากนะคะที่โตขึ้นก็จะสามารถดีขึ้นได้ด้วยถ้าเรารับประทานสารสกัดจากมะเขือเทศ นอกเหนือจากนี้นะคะ ตัวบลูเบอร์รี่นะคะสารสกัดจากบลูเบอร์รี่เนี่ยยังจะช่วยในเรื่องของการลดภาวะการอักเสบนะคะใน ตัวท่อปัสสาวะของเรานะคะ แล้วก็ช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นด้วย
ขอแนะนำสเปิร์กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ที่มีปัญหาต่อมลูกหมากโต ประกอบไปด้วยถั่งเช่าอโลฮาที่ได้รับการรับรองออร์แกนิกไร้สารพิษจากสหรัฐอเมริกา สารไลโคปีนจากมะเขือเทศ สารสกัดบลูเบอร์รี่ zinc และวิตามินบีต่างๆ มั่นใจในคุณภาพ เพราะสเปิร์กได้รับการรับรองจากสถาบันชั้นนำมากมาย มาตรฐานการผลิต GMP องค์การอาหารและยาประเทศไทย ตัวอย่างกลุ่มลูกค้าสเปิร์กบางส่วน
ดีขึ้นฉี่ออกได้เยอะฉี่คล่องขึ้นมันไม่ฉี่บ่อย
ผมทานอันนี้กระปุกที่ 4แล้วตอนนี้อาการดีขึ้นนะครับคล่องขึ้นจากเดิม
รู้สึกได้เลยครับที่ปัสสาวะไม่ค่อยออกเริ่มจะไหลดีขึ้น
การเบ่งปัสสาวะไม่ต้องใช้เวลานานพอกินแล้วไม่มีการปวดแสบปัสสาวะได้เป็นปกติเวลานอนไม่ต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะแล้วครับ
จากเมื่อก่อนต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนก็เริ่มไม่ค่อยจะมีค่า PSA ของผมลด
ปัสสาวะก็พุ่งปกติจากเมื่อก่อนที่ไม่ค่อยพุ่งเลยอาการปัสสาวะติดๆขัดๆก็เริ่มดีขึ้น
สเปิร์กคุมความเสื่อม เพิ่มความสุข
สเปิร์ก 1 กล่อง 30 แคปซูล ทานครั้งละ 2 แคปซูล สั่งซื้อได้เลยที่นี่ 1 กล่อง จากราคาปกติ 1,690 บาท เหลือเพียง 1,250 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 3 กล่อง แถมฟรี 1 กล่องทันที ราคารวมจากปกติ 6,760 บาท วันนี้ประหยัดไปถึง 3,000 บาท จ่ายเพียง 3,750 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นนี้พิเศษจริงๆ จำกัดเฉพาะ 20 ท่านแรกของวันเท่านั้น คุ้มมากๆ รับสิทธิ์นี้ทักหาเราได้เลยที่นี่หรือโทร 02-123-3855 ย้ำ 20 ท่านแรกเท่านั้นทักเลย